พาชมสวนกล้วยหอมบ้านละไมจ้า สวนกล้วยหอมจ้า กำลังตกเครือ พร้อมส่งตรุษจีน สวนกล้วยหอมจ้า สวนกล้วยหอม ตรุษจีนนี้ตัดได้ นี่เป็นสวนกล้วยหอม ชมวิวสวยๆ มีแต่เครือใหญ่ๆ กล้วยหอม พันธุ์ใหญ่จ้ะ ตกเครือทุกต้นเลย ตรุษจีนนี้พร้อมตัด เยอะมาก เกือบยี่สิบเครือจ้า สวนกล้วยหอม ดูเครือจะหักแล้ว ปลูกกล้วยหอมแล้วก็ปลูกพริกแซมเข้าไป พริกกินดาจ้า ดูสิ เต็มต้นเลย ปลูกกล้วยหอมแล้วก็ปลูกต้นพริกใต้ต้นกล้วยหอม ออกลูกเต็มเลย กล้วยหอมรอค่ะ เครือใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มีพริกด้วย สวนกล้วยหอมแล้วก็สวนพริก พริกกำลังงาม ออกลูกเต็มต้นเลยพริก ไม่พอขาย เยอะมาก พ่อค้ามารับ มีกล้วยน้ำว้าแซมไปด้วย พริกก็งาม กล้วยก็งาม ดูเครือกล้วยน้ำว้าจ้า กล้วยหอม พริกเต็มต้นเลย มีกล้วยน้ำว้า น้ำว้ากับกล้วยหอมปลูกแซมๆกันเอาไว้ มีต้นพริกด้วย บรรยากาศสดชื่น กล้วยหอมของเราจ้ะ ดูวิวธรรมชาตินะคะ อยู่สวนกล้วยหอมแล้วก็ชมวิวต่อจ้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ คลิปนี้ขอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน